ธนาคารออมสินปล่อยเงินสินเชื่อฉุกเฉิน กู้ ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ปลอดดอกเบี้ย หก เดือนแรกเพิ่มอีกครับ กระทรวงการคลังสั่งธนาคารออมสินปล่อยกู้ ชื่อว่าสินเชื่อเสริมพลังฐานราก รายละ ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ผ่อน สาม ปี ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในช่วง หก เดือนแรกด้วยครับนายรวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาว่าคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบการทบทวนมติคณะรัฐมนตรีและเสนอมาตรการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี เพิ่มเติมตามที่กระทรวงการคลังเสนอครับทั้งนี้เพื่อแก้ปัญหาข้อติดขัดในการดำเนินโครงการเพื่อให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี มีสภาพคล่องสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างทั่วถึงและเพียงพอโดยมีวงเงินสินเชื่อและวงเงินค้ำประกันสินเชื่อรวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทครับ โดยมีหนึ่งในสินเชื่อที่น่าสนใจซึ่งเหมาะสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยและประชาชนทั่วไปก็คือสินเชื่อเสริมพลังฐานรากมีวงเงินให้กู้ หนึ่งหมื่น ล้านบาท โดยให้ธนาคารที่ปล่อยกู้คือธนาคารออมสินครับซึ่งการปล่อยกู้จะเป็นสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยที่เป็นบุคคลธรรมดาและประชาชนทั่วไปผู้มีรายได้ประจำหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระและบุคคลในครอบครัวด้วยโดยให้วงเงินไม่เกิน รายละ ห้าหมื่น บาทครับซึ่งดอกเบี้ยจะอยู่ที่อัตรา ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนสำหรับดอกเบี้ยครับระยะเวลาการกู้ สาม ปีปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก เดือนคือช่วง หก เดือนแรกไม่ต้องจ่ายทั้งเงินต้นไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเลยครับ ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาใกล้บ้านครับ